ทำเอาแฟนๆต่างพากันเป็นห่วงหนักมากเมื่อจู่ๆกอล์ฟพิชญะนักร้องนักแสดงชื่อดังโพสต์ภาพอยู่ในชุดผู้ป่วยนอนอยู่ในห้องพักโรงพยาบาลก่อนที่จะออกมาโพสต์คลิปพร้อมร่ายรายละเอียดและสาเหตุที่เข้าโรงพยาบาลครั้งนี้เนื่องจากมีอาการปวดบริเวณคอคล้ายอาการคนนอนตกหมอนอยู่หลายวันภายหลังจากเข้าพบหมอทำ เอ็ม อาร์ ไอ จึงทราบว่ามีน้ำข้นๆสีขาวเกาะตรงกระดูกคอทำให้ต้องผ่าตัดด่วนเพราะอาจจะลามลงปอดได้โดยหนุ่มกอล์ฟได้เล่าว่า เป็นวีคที่หฤโหดมากสำหรับผมอยู่โรงพยาบาลมาเจ็ดวันละวันที่หมอบอกต้องผ่าตัดด่วนเป็นวันเดียวกับที่ผมต้องบินไฟลต์ดึกไปเที่ยวญี่ปุ่นดีที่ตัดสินใจไม่ไปเพราะมันเจ็บหลังคอระดับที่ไปก็คงไม่สนุกเลยมาโรงพยาบาลตั้งแต่ตีห้าครึ่งเพราะปวดไม่ไหวกลืนน้ำลายก็เจ็บกล้ามเนื้อคอด้านหน้าขวาตรงเอ็นเลยมาโรงพยาบาลเพื่อ เอ็ม อาร์ ไอ เพราะอยากให้ชัวร์สรุปหมอเจอน้ำข้นๆสีขาวๆเกาะตรงกระดูกคอตั้งแต่ ซี สอง ถึง ที หนึ่ง หมอบอกต้องผ่าวันนั้นเลยห้าโมงเย็นถ้าไม่ผ่ามีโอกาสมันจะลามไปปอดและติดเชื้อในเลือดหรือปอดได้ บอกตรงจิตตกมากมันกระชั้นชิดมากไม่มีเวลาให้ทำใจใดๆทั้งสิ้นแต่ต้องขอบคุณทุกคนรอบๆตัวที่เป็นกำลังใจให้แล้วมาส่งเข้าห้องผ่าตัดหลังผ่าตัดก็ยังจิตตกเพราะยังมีไข้ขึ้นขึ้นลงลงจังหวะนี้คิดถึงหมอทุกวันเลยเพราะอยากได้คำตอบนั่นนี่วิตกจริตไปหมดพอเกิดแบบนี้สัญญากับตัวเองว่าจะใช้ชีวิตให้ healthy ขึ้นเริ่มกลับไปออกกำลังกาย ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถบอกที่มาที่ไปได้ว่าเกิดจากอะไรก็ยังรอผลแบบละเอียดที่ส่งชิ้นเนื้อไปอยู่ได้ผลเบื้องต้นว่าเป็นแบคทีเรียแต่รอผลว่าจะเป็นตัวไหนแต่ตอนนี้ค่าเลือดไม่มีติดเชื้อไม่มีไข้ก็โล่งแล้วววว ทุกคนใช้ชีวิตอย่าประมาทนะยิ่งอากาศบ้านเราแย่สุดๆทำไงดีอยากให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านได้ปกติ เพราะเราไม่รู้เลยว่าเรากำลังอยู่กับอะไรหรือหายใจฝุ่น สองจุดห้า ที่มันแย่มากเข้าไปแค่ไหน รักษาสุขภาพนะครับทุกคนขอบคุณลูกค้าที่ยังรอผมถ่ายงานและไม่แคนงานผมนะ Love ภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่เพื่อนๆดารารวมถึงแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างมากมายอาทิเพียงเพียงพี่กอล์ฟหายเร็วๆนะคะหายไวๆนะคะขอให้ไม่มีอะไรร้ายแรงนะพี่กอล์ฟรักและเป็นห่วงค่ะตอนรู้ก็ตกใจด้วยเลยบุญรักษานะครับหายดีเมื่อไหร่ไปเที่ยวฉลองเลย เป็นต้น